วันนี้สิพามาต้มปลากระโห้ครับนี่ ปลากระโห้ครับเบิ่งเนื้อ เนื้อแต่ละก้อนครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเลยครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับเป็น เนื้อที่ เนื้อที่แซ่บที่สุดครับ นี่ครับ นี่ขออนุญาตด้วยครับเอามือจับเลย บ่ได้เฮ็ดสู่หมู่กินหรอกครับเฮ็ดกินเจ้าของเองครับเนี่ยครับ อันดับแรกใส่ลงไปเลยครับนี่ เกลือครับนี่ใส่ลงไปเลยครับผม เดี๋ยวผมสิใส่ ปลาแดกน้ำน้อยนึงครับ จวบ นี่ครับปลาแดกลงไป แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ มะขามเปียกใส่ลงไป ก็เป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับนี่ ตะไคร้ครับนี่ ตะไคร้ครับใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับข่าครับ ใส่ลงไป ตามด้วยใบมะกรูดครับนี่ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูด ใส่ลงไปครับผม ไปเดี๋ยวตั้ง มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำ เดือดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวใส่พริกลงไปครับนี่พริก ต้มยำ วันนี้ต้มยำปลากระโห้ครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวปลาใส่ลงไป นี่ครับปลา นี่ ใส่ลงไป ผม เนื้อเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่เนื้อเป็นตาแซ่บแฮะ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับนี่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ลงลูกกับเนื้อ อืม ใส่ลงไปครับ ปึ๊บ ต้มยำครับวันนี้ต้มยำ ต้มยำปลากระโห้ใหญ่ครับพี่น้อง ฝนกระตกครับได้ยินเสียงฝนบ่ครับ นะครับ ตักเลย หั่นเป็นลูกเต๋าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อืมครับ ชึบ นี่ครับ เต็มหม้ออะยะเลยครับพี่น้องมึงดูครับเนื้อมัน โอ้ โอ้โห ลองดูครับ เห็นบ่ครับ อืมเดี๋ยวรอสักครู่ครับมันเดือดนะครับมันเปื่อยก่อน เดี๋ยวตามด้วยหอมเลยครับ หอมผักชีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ต้มมาสักพักแล้วครับเดือดบุกบุกบุกเลยครับนี่ เนี่ย เติมรสด้วยผงนัวครับพี่น้องเนี่ย ผงนัวเลยครับ นี่ครับ โอ้ยเนื้อเป็นจะแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าอยู่ครับนี่อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆจำกันกับแก้วนี่ก็สิแซ่บครับครับพี่น้อง ต่อด้วยน้ำปลาครับนี่น้ำปลา ปูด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  เอา ตามด้วย หอมผักชีครับนี่ นี่ครับหอมผักชีใส่ลงไปเลย นี่ครับ หอมผักชี ใส่ลงไปเลยครับเนี่ย คนจักหน่อยครับ หอม คนแล้วก็ปิดฝาเลย นี่ครับเบิ่งเนื้อเจ้าเนื้อเบิ่ง เด้งๆเลยเลยครับนี่เห็นบ่ครับ อืม เดี๋ยวมันก็ชิมมันก่อนครับ ชิมเรียบร้อยครับ ปิดไฟเลยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง